ตอนที่นักท่องเที่ยวคนนั้นอยู่ในหมู่บ้านโบราณนั้นน่ะ มันก็เหมือนแป๊บเดียวนะ และเจ้าหน้าที่ก็ออกตามหากันทั้งวัน ก็เรียกได้ว่า ตามหากันทุกมุมของอุทยานเลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ได้เจอนักท่องเที่ยวคนนั้น จนเวลาผ่านไป1วันน่ะ เจ้าหน้าที่ของอุทยานก็เห็นว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนั้นน่ะ เดินอยู่ในอุทยาน เขาก็เลยเข้าไปสอบถาม และพานักท่องเที่ยวต่างชาติคนนั้นออกจากอุทยาน พอเจ้าหน้าที่อุทยาน พานักท่องเที่ยวต่างชาติคนนั้นมาที่ศูนย์อำนวยการ เขาก็สอบถามนักท่องเที่ยวคนนั้นไปว่า หายไปไหนมา นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ตัวของเขาอะเดินเที่ยวอยู่ในอุทยาน แล้วก็ไปเจอเมืองโบราณ คนในเมืองโบราณตรงนั้นน่ะแต่งตัวเป็นชุดไทยโบราณ บ้านเรือนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นบ้านเรือนหลังแบบเก่าๆ หลังคามุงด้วยใบหญ้า เสาบ้านฝาบ้านน่ะก็ทำด้วยไม้ และหลังจากนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวคนนั้นเขาก็เดินทางกลับต่างประเทศ